สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์ครับเพื่อนเพื่อนๆรู้จักเดลคาร์เนกี้ไหมครับ เดลคาร์เนกี้เนี่ย เป็นอีกบุคคลคนหนึ่งที่ผมยึดเอาหลักคิดหลักการทำงานของท่านมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งได้ผลดีหลายข้อ นะครับ หนังสือของเดลคาร์เนกี้ก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ท่านก็ถ้าท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะก็ลองไป search Google ดูนะครับ แล้วก็หาหนังสือของท่านมาอ่านได้นะครับ ส่วนท่านใดที่รู้จักแล้ว โดยเฉพาะนักพูดเนี่ยนะครับ นักพูดเนี่ยหลายๆคนหรือว่าเกือบที่จะทุกคนเนี่ยครับไม่มีใครไม่รู้จักเดลคาร์เนกี้ นะครับ ซึ่งแกเป็น บุคคลในตำนาน นะ ซึ่งเขียนหนังสือดีๆออกมาหลายเล่มให้ศึกษายังไงก็ไป เพื่อนๆลองไป search ดูแล้วกันเนาะนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์ กฎ สิบแปด ประการที่ชนะใจคนได้ของเดลคาร์เนกี้นะครับ ข้อแรกเลยก็คือกฎข้อที่หนึ่งนะครับ จงให้ความสนใจแก่บุคคลที่เราติดต่อด้วยนะ โดยการแสดงออกทั้งทางกาย ทางท่าทาง วาจา ใจ และก็ไม่ควรพูดแต่เรื่องของตัวเอง นะครับ เดลบอกว่าจงให้ความสำคัญแก่บุคคลที่เราติดต่อด้วยนะครับ การติดต่อสื่อสารนั้นเป็นทักษะที่มีความสำคัญสำหรับวิชาชีพจปอย่างเรานะครับ เพราะว่าเราต้องติดต่อสื่อสารกับบุคคลตลอดเวลา และก็หลากหลายระดับด้วยนะครับจปอย่างเราเนี่ยมีโอกาสได้คุยถึงระดับเอ่อ President นะประธานบริษัท นะรองประธานบริษัท ลงมาถึงจนผู้บริหารโครงการ นะ Project Manager Site Manager รองผู้จัดการ วิศวกรโครงการ เพื่อนร่วมงานของเรา นะครับ รวมถึงผู้รับเหมา ซัพพลายเออร์ นะครับ แล้วก็ Customer ลูกค้า นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เราต้องบุคคลเหล่านี้เราต้องติดต่อ สื่อสารประสานงาน กับเขา ทั้งหมด นะครับ แล้วก็เดลบอกว่า จงให้ความสนใจแก่บุคคลที่เราติดต่อด้วยใช่ไหมแล้วเราจะไปติดต่อกับเขานะครับ อันนี้หมายถึงว่าการติดต่อทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ ทั้งที่เป็นทางการคืออะไรครับ ทั้งที่เป็นทางการคือการติดต่อเรื่องงาน ใช่ไหม การคุยเรื่องงานอันนี้เราต้องติดต่อกันอยู่แล้วนะ โดยภาคบังคับนะครับ แล้วก็การติดต่อโดยไม่เป็นทางการ ไม่เป็นทางการคือเรื่องการพูดคุย เอ่อ เรื่องทั่วไป การคุยเล่น การปฏิสัมพันธ์ การมีมนุษยสัมพันธ์ในเรื่องที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน นะครับ เช่น การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะ การคุยเรื่องเอ่อส่วนตัวนิดๆหน่อยๆ เช่น เอ่อ สมมติว่าเห็นเขาแขวนพระ กว่าจะคุยเฮ้ยพี่แขวนพระได้เหรอพี่แขวนพระอะไรนะผมก็เคยเห็นนะจปหลายๆคน นะชอบพระ นะพี่แขวนพระอะไรพี่ใส่นาฬิกายี่ห้ออะไรครับอย่างเงี้ยนะพอผมดูนาฬิกาพี่โอ้นี่ G-Shock เหรอครับรุ่นไหนอะไรยังไงผมก็ผมก็ใช้ Casio เหมือนกันนะครับแต่เป็น Casio ตัวเอ่อเรือนทองตัวนี้ Mario Maurer นะ เป็นคนพรีเซนเตอร์เอ่อเป็นพรีเซนเป็นพรีเซนเตอร์นะครับอันนี้เราก็ชวนคุยได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ การให้ความสนใจแก่กับบุคคลที่เราติดต่อด้วยโดยการแสดงออกทั้งทางกายวาจาใจ นะการแสดงออกทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเนี่ยคือเราคุยกับใครเราติดต่อปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ย ต้องแสดงออก ถึงความ จริงใจนะครับทั้งทางกายทางวาจาทางใจ นะให้เขาได้เห็นว่าเรามีความสนใจที่จะปฏิสัมพันธ์กับเขาจริงๆคุยกับเขาจริงๆนะครับบางครั้งบางทีบางคนอาจจะเป็นคนที่มี มนุษยสัมพันธ์หรือว่าปฏิสัมพันธ์กับกับคนอื่นยากนะครับอย่างผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่สมัยก่อนนะครับก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างยาก นะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยผมก็พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับบางครั้งเนี่ยการที่จะเข้าไปคุยกับใครสักคนเนี่ย คือก็ต้องก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะไปคุยกับเขาเรื่องอะไร นะครับอย่างเช่นเห็นลูกค้าใส่นาฬิกาอย่างเงี้ยผมก็เข้าเข้าไปถามนะครับพี่พี่พี่ใส่นาฬิกายี่ห้ออะไรครับ โอ้ Casio G-Shock รุ่นนี้ผมชอบมากเลยนะสมัยก่อนดังมาก นะครับรุ่นนี้ทนนะแล้วก็ถามอาจจะถามพี่เขาหน่อยหรือว่าถามคนที่เราปฏิสัมพันธ์หน่อยนะครับว่าซื้อมาจากไหนอะไรยังไงแล้วพี่มีความชอบนาฬิการุ่นนี้ยังไงนะครับอันนี้เราวางแผนในหัวก่อนเนาะก่อนที่จะเข้าไปคุยนะครับทำไมเราถึงเข้าไปคุย เพื่อที่จะสร้างมนุษยสัมพันธ์ กับลูกค้าหรือว่ากับใครก็แล้วแต่ที่เราต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับเขานะครับอันนี้เป็นเรื่องนอกงานเนาะเพื่อเมื่อเราปฏิสัมพันธ์เรื่องนอกงานสำเร็จแล้วมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องในงาน ใช่ไหมครับเมื่อเราคุยกับเขาเขาเห็นถึง การแสดงออกเนี่ยอย่างที่เดลคาร์เนกี้บอกว่าการแสดงออกทั้งทางกายทางวาจาทางใจ เมื่อเขาเห็นเราไปคุยนะการแสดงออกทางกายทางวาจาที่สุภาพอ่อนน้อมทางใจที่แสดงความจริงใจเราต้องจริงใจนะครับอย่าเสแสร้งนะ อย่าเสแสร้งนะครับบางคนไปแบบคือถ้าถ้าเราเสแสร้งเนี่ย คนที่เราไปคุยกับเขาเนี่ยเขาจะมองออกเลยแล้วว่าเราเสแสร้ง นะครับ นะคือต้องใช้เวลาฝึก ต้องใช้เวลาฝึกฝนเราต้องเข้าไปแบบด้วยความจริงใจด้วยความที่อยากจะรู้ นะครับว่าให้ความสนใจจริงๆอ่ะให้ความสนใจกับผู้พูดเดียวยังบอกว่า ไม่ควรพูดถึงแต่เรื่องของตัวเองนะครับ อย่างที่ผมโชว์นาฬิกาของผมบ้างเนี่ย ผมก็จะพูดถึงนิดหน่อย แล้วก็จบไปสุด แล้วก็ต้องแวะไปกับที่นาฬิกาของ owner ของลูกค้าหรือของคนที่ผมต้องการปฏิสัมพันธ์ด้วยว่า โอ้ยมันยังไงพี่ เมื่อก่อนผมชอบมากเลยนะ รุ่นนี้ แล้วพี่ชอบตัวไหนของมัน ราคาเท่าไหร่ครับ พอจะบอกมา ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ห้าพัน เลยเหรอครับ ของผมแค่ พันห้าร้อย นี่ก็ ก็โอเคสำหรับผมแล้ว <laughs> นะครับ แต่ผมก็อยากได้นะ อนาคตผมก็มีแผนที่จะซื้อ G-Shock เหมือนกัน อันเนี้ย ชวนคุยต่อนะครับ ถ้าลูกค้าเขาชอบ เขาถูกใจ เขาคุยถูกคอนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างในอนาคตมันมีผลนะครับ มันมีผล ดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ข้อแรกของเดลคาร์เนกี้วิธีการชนะใจคน สิบแปด ประการของเดลคาร์เนกี้วันนี้เอามาฝากข้อข้อแรกก่อนเนาะเดี๋ยวข้อต่อๆไปก็จะเป็นคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับจงให้ความสนใจแก่บุคคลที่เราไปคุยด้วย นะแล้วก็โดยการแสดงออกทั้งทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็อย่าพูดเรื่องของตัวเอง ให้มันเยอะนะครับพูดพยายามพูดถึงเรื่องของเขาพยายามถามคำถามปลายเปิดให้เขาอธิบายต่อ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนาฬิกาเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าไปอย่าไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวเยอะนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะต้องใช้เทคนิคต้องใช้วิจารณญาณในการคุยคุยเรื่องทั่วๆไปนะครับคุยเรื่องที่เราอาจจะเห็นว่าเขาชอบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องวิเคราะห์คนที่เราจะไปคุยกับเขาด้วยว่าคนคนนี้มีบุคลิกลักษณะแล้วก็ ความเป็นส่วนตัวเยอะมากแค่ไหนถามเรื่องทั่วไปนะครับอย่าไปถามเรื่องส่วนตัวถามถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าพี่คนนี้หรือคนคนนี้ชอบที่จะ ให้ความรู้ชอบที่จะอธิบายอะไรเกี่ยวกับความรู้นะครับเราก็ไปถามเขาพี่ครับผมขออนุญาตปรึกษาหน่อย นะเกี่ยวกับระเบียบปฏิบัติข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องนั่งร้านที่พี่ไปอบรมมาเนี่ย นะพี่พี่พี่ได้เรียนรู้อะไรมาแล้วมีอะไรมาแชร์ให้ผมฟังไหมครับคือพอดีผมอยากจะเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั่งร้านเป็นต้นนะครับยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นแล้วโอ้โหแล้วเขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้เราได้รับการยอมรับเว้ยเราได้รับการยกย่องทีนี้ เขาก็จะอธิบายเขาก็จะพูด นะเขาก็จะโชว์ว่าเขามีความรู้ความอะไรแล้วอ๋อเหรอครับพี่ อืมอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับคืออ๋อนั่งร้านมันต้องแบบนี้ใช่ไหมครับ standard เป็นแบบนี้ใช่ไหมตามกฎหมายใหม่มันมาแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยผมยังไม่ได้อบรมมาเลยผมอ่านกฎหมายผมก็ยังงงๆอยู่นะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้เสแสร้งพูดนะ นะคือผมจะพูดด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นและก็อยากให้พี่เขาอธิบายให้ฟังนะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรามันจะทำให้เขานะครับคิดว่าเรายอมรับนับถือในตัวเขา คนทุกคนต้องการความยอมรับ นะครับ ไม่มีใครต้องการต้องการให้คนอื่นมาดิสเครดิต ทุกคนต้องการความยอมรับนับถือจากผู้อื่น ถ้าเราไปแสดงว่าเรามีความยอมรับนับถือ ซึ่งไม่ใช่เสแสร้งนะครับ ผมเน้นย้ำซึ่งไม่ใช่เสแสร้ง ถ้าเราไปแสดงว่าเราให้ความเคารพให้ความยอมรับนับถือในเรื่องของความรู้ ความสามารถที่เขามีแล้วให้เขาอธิบายว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาเนี่ยมันมีประโยชน์กับเราอย่างไรอันนั้นนะ เราจะชนะใจคนคนนั้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นกฎข้อแรกของเดลคาร์เนกี้ที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้ก็คือจงให้ความสนใจกับบุคคลที่เราไปติดต่อด้วย โดยการแสดงออกทั้งกายทางวาจาทางใจด้วยความจริงใจนะครับ อย่าเสแสร้งนะครับ แล้วก็อย่าพูดเรื่องของตัวเองให้มากเกินไป ไม่มีใครอยากฟังเรื่องของเราเยอะนะครับ คนทุกคนเขาก็อยากที่จะพูดเรื่องของตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับ วิธี ชนะใจคนของเดลคาร์เนกี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ คลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะเอาข้อที่สอง ข้อที่สามมาแชร์กัน ต่อเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ